ตอนนี้ก็5 โมงกว่าแล้วนะครับเราก็แวะมาหาอะไรกินนะครับตรงนี้เป็นตลาด อะไรสักอย่างเนาะนี่ ซีฟู้ดครับซีฟู้ด นี่ไม้ละ 5,000 เรียวนะครับหรือว่า50 บาท อันนี้ก็ 4,000 เรียวก็40 บาทนะครับอันนี้ 12,000 ก็120นะครับ น่ากินมากแล้วตรงนู้นก็ เป็นส้มตำนี่ส้มตำเขมรนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นเหมือนคล้ายๆตลาดโต้รุ่งนะครับซึ่งเขากำลังเริ่มมาตั้งเนาะแถวๆใกล้ๆ Pub Street นะครับเดี๋ยวเราหาอะไรกินเสร็จแล้วเนี่ยเราจะ ลองไปเดินดู Pub Street กันนะครับเขาบอกว่า Pub Street เนี่ยที่นี่มันเป็นย่านตืดๆเนาะคล้ายๆแบบถนนข้าวสารอะไรอย่างเงี้ยของเมืองเสียมเรียบนะครับเดี๋ยวเราจะพาแฟนๆไปกันตอนนี้ก็ขอเดินดูของกินก่อนนะครับโอ้ ส้มตำนี่น่าสนใจ เนาะอันนี้เป็น ซีฟู้ดนะครับซีฟู้ดปิ้งย่างแล้วก็เดี๋ยวเดินไปดูทางนั้นนะครับ เมืองเสียมเรียบนี่คึกคักมากเลยโอ้โห ดูสิอันนี้เป็นน้ำผลไม้นะครับ น้ำผลไม้เนี่ยบางคันเขาก็เพิ่งมาตั้ง เนี่ยอาหารทะเลก็มีนะครับ เนี่ยเดินดู อ่ะ <laughs> เวลาเดินต้องระวังรถนิดนึง เจริญมากครับเสียมเรียบเนี่ย อันนี้เหมือนเป็นร้านมีอะไรสักอย่าง
อันนี้เป็นข้าวตามสั่ง
อ๋อมีอาหารตามสั่งนะครับตรงนี้ ก็สั่งกันได้เนาะ ราคาก็ไม่แพง โอเค อันนี้เป็นน้ำอ้อยน้ำอ้อยพี่ซองเหมือนที่เวียดนามเลยร้านน้ำอ้อย แล้วก็นี่อะไร โรตีก็มีนะครับโอ้ร้านน้ำอ้อยเยอะเลยร้านน้ำอ้อยนี่เหมือนเวียดนามพี่ซอง นะคล้ายๆเวียดนามเลยโอ้ตรงนี้ก็คึกคัก แล้วเนี่ยตรงนู้น เดี๋ยวเราก็ไป Pub Street มันก็จะอยู่ตรงนู้นนะครับ Pub Street แล้วตรงนี้เป็นตลาดใหญ่เลย ตลาดขายเสื้อผ้าขายอะไรต่างๆเบ็ดเตล็ดนะครับ อะไรสักอย่าง อันนี้ก็คาเฟ่อเมซอนนะครับของไทยนี่เองนะฮะ เนาะตรงนี้ก็ น่าตอนกลางคืนน่าจะคึกคักครับผมเนี่ยเดี๋ยวอัปเดตบรรยากาศให้แฟนๆชม เดี๋ยวขอหาอะไรกินก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวอัปเดตบรรยากาศให้ชมกันต่อ มาสั่งส้มตำกันนะครับ นี่ ก็นี่อันนี้ ตำปูม้า
อ๋อ
อันนี้ตำกุ้งสด
สด
แล้วก็อันนี้ไปปาปายาสลัดในส้มตำ ก็มี ยำหอยแครงเนาะแล้วก็ตำปลาหมึก นี่ นะครับก็มีหลายอย่าง นี่ ตำมั่วก็มีนะครับแล้วก็ตำหมูยอแล้วก็ตำแซลมอนนะครับ โอ้มีหลายอย่างเลยยำก็มีนะครับเนี่ย corn mix chicken leg อะไรโอ้นี่อันนี้ยำเล็บมือนาง นะครับ นี่เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ ว่า แซ่บบอแซ่บบออ๋อไม่ใช่สิอันนี้ ต้องสงันสงัน สงัน นะครับสงันแปลว่าอร่อยนะครับเดี๋ยวลองชิมดูครับผม ตอนนี้ก็พา แฟนๆมาอีกจุดหนึ่งนะครับผม ก็คือย่านถนน Pub Street นะครับ Pub Street นี่ก็ตามชื่อเลยนะครับ เป็นย่านตืดๆของเมืองเสียมเรียบนะครับผมเนี่ยจะมีร้านแบบ นั่งกินดื่มอะไรเนี่ยเยอะแยะมากเลยนะครับ เต็มทั้งถนนไปหมดนะ feel คล้ายๆ ถนนข้าวสารบ้านเราเลยนะฮะ เนี่ย Pub Street นะครับผมก็จะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยมาหากินมา hang out กันนะครับ แล้วก็จะมีโปรโมชั่น เครื่องดื่มต่างๆนะครับผม เนี่ยเป็นถนน ไม่ยาวนักนะครับ แต่แบบเต็มไปด้วยร้านแบบแน่น ๆ เลยนะครับ เนี่ย นะครับ ใครที่มาเสียมเรียบเนี่ยแล้วก็ถ้าสายตื๊ดเนี่ยต้องแวะมาเลยครับ อยู่กลางเมืองเสียมเรียบเลยนะครับ ผม นี่ เก็บบรรยากาศมาฝากนะครับ สำหรับใครที่ คิดจะมาเที่ยวเสียมเรียบเนี่ยเสียมเรียบไม่ได้มีแต่นครวัดนะครับ เสียมเรียบไม่ได้มีแต่ ของเก่าโบราณเนาะของทันสมัยก็มีนะครับ เนี่ยเมืองเสียมเรียบเนี่ยเปลี่ยนความคิดเราไปเลยว่า กัมพูชาเนี่ยต้อง เป็นอีกแบบนะในความคิดเราแต่ตอนนี้คือแบบทันสมัยมากเจริญมากนะครับผมเนี่ย อันนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับ แสงสีกลางคืนของเมืองเสียมเรียบนะครับผม นี่ โอ้โหนั่ง hang out ได้ทั้งคืนเลยนะเนี่ยดูสินะครับ ก็มีหลายๆร้านให้เลือกนะครับผมมีโปรโมชั่นต่างๆนานานะครับผมที่เนี่ย ก็รับเงินดอลลาร์สหรัฐ หรือเป็นเงินเรียวนะครับ เงินเรียวก็คือสกุลเงินของ กัมพูชานะครับผมเนี่ยโอ้มีสปาปลาด้วย สปาเท้านะครับนะ นี่เป็นบรรยากาศนะครับ เนาะ เดี๋ยวจะมองย้อนกลับไปนะครับเนี่ยมันจะเป็นถนน สายไม่ยาวนักนะครับประมาณ200 เมตรเนาะ เนี่ยแล้วก็ตรงกลางเมื่อกี้ที่เราอยู่ก็คือเป็นสี่แยกนะครับแล้วก็แยกซ้ายขวานะครับ เนี่ย feel เหมือน ถนนข้าวสารหรือ ถ้าเป็นเชียงใหม่ก็แถวลอยเคาะเนี่ยครับย่านลอยเคาะนะครับเนี่ยร้านเยอะแยะมากมายเลย นะครับให้เราเลือกนั่งนะครับนี่บาร์บีคิว หมูกระทะ เดี๋ยวนะครับ Cambodian Hot Pot and Barbecue เลือกได้เลยนะครับผมเนี่ยแล้วก็จะมีน้องๆเดินขายไอ้ลูกโป่งอันเนี้ย ชาวต่างชาติเยอะมากนะครับที่เสียมเรียบเนี่ยส่วนใหญ่ก็มาที่อังกอร์วัดนะครับแล้วก็ แวะมา hang out กันนะครับมาทิ้งตัวเนาะเนี่ยนี่เป็นบรรยากาศนะครับของถนน Pub Street นี่ คึกคักมากเลยนะครับ ก็เหมือนถ้าเป็นหลวงพระบางก็เป็นย่านตลาดมืดเนาะถ้าเป็น โฮจิมินห์นี่ก็น่าจะเป็นย่านฟาร์มงูเหลานะครับ ถ้าเป็น ไต้หวันก็ซีเหมิน <laughs> นะครับ คล้ายๆกันนะ feel คล้ายๆกันโอ้เวียดนาม ไม่ใช่เวียดนามกัมพูชาเนี่ยโอ้เปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ ทันสมัยมาก นะครับ เมื่อก่อนความคิดลุงเล็กเนี่ยก็กัมพูชาเนี่ยก็ เหมือนดูน่ากลัวน่ากลัวเนาะในสายตาเรานะครับแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับเซเว่นก็มีนะครับที่เมืองเสียมเรียบ นะครับเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งเราก็จะ ไปซื้อของเซเว่นนะครับเดี๋ยวว่าจะอัปเดตบรรยากาศให้ชมกันนะครับ นี่เดี๋ยวขอตัวไป หาอะไรจิบสักนิดนึงนะครับผมนี่เป็นบรรยากาศแสงสียามค่ำคืนของ เมืองเสียมเรียบนี่เองนะครับผมนี่แล้วก็จะไปไหนกันต่อเนี่ยติดตามเราได้นะครับผม คึกคักมากเลยพี่ตองสุดๆเนาะนี่คือย่าน Pub Street นะครับ Pub Street ตื้อๆเลยของ เมืองเสียมเรียบเนาะเนี่ยโอ้โห เอาทันสมัยมากเลยดูนะครับโอ้โห แสงสีนะครับ
โอ้สวยเลยอ่ะ
เนี่ยสุดยอดเลยเนาะครับผมเนี่ยเดี๋ยวเราพาชมนะครับผมเนาะเดี๋ยวเราพาชม บรรยากาศเนี่ยคึกคักมากพี่ทองโอ้โหสุดยอดเลยครับโอเค ตามไปชมกันนะครับ มาเซเว่นกันอีกครั้งพี่ทอง อันนี้เป็นเซเว่นที่เมืองเสียมเรียบนะครับผมเนี่ยของส่วนใหญ่ก็เป็นของไทยนะครับ คล้ายๆกับเซเว่นที่ปั๊มปตท.เมื่อเช้าเลยนะครับเนี่ยบรรยากาศเนี่ยถ้าปิดตามาปล่อยเนี่ยนึกว่าอยู่เมืองไทยนะครับ แต่สินค้าต่างๆนี่มันก็ เหมือนของไทยเลยนะครับ ยกเว้นพวกน้ำดื่มพวกอะไรเนี่ยก็จะมีของเขมรบ้างนะครับผมเนี่ย โอ้ เนี่ยของไทยทั้งนั้นเลยพี่สองดูสิเนี่ย แล้วแต่ เลือกเอาเลยนะ อันนี้ราคาจะเป็นราคาเงินเรียวนะครับผมแต่ว่าเวลาคิดเงินเขามีค่าเงินดอลลาร์ไทย กำกับอยู่ นี่คึกคักมากครับเมืองเสียมเรียบ สุดยอดจริงๆ นะครับอันนี้ก็เป็น ซุ้มนมเครื่องดื่มนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น เครื่องดื่มมีฟองนะครับผมเดี๋ยวเปิดให้แฟนๆดูนะครับเครื่องดื่มมีฟองนี่ มีหลากหลายให้เลือกเลยนะครับผมนี่เป็นบรรยากาศในเซเว่นเสียมเรียบนะครับ